ทำการตัดกะหล่ำปลีนะครับผมกะหล่ำปลีที่
มองไม่เห็น
ปลูกใส่กระถางนะครับเราไม่จำเป็นต้องปลูกใส่ดินก็ได้นะครับถ้าพื้นที่จำกัด ผมก็ปลูกใส่กระถางนะครับดูสิครับหัวนี้โอ้โหหนักกี่กิโลนี่
โอ้ยหนักมากเลยค่ะ
หัวใหญ่มากไปเราไปชั่งกันว่ามันไหนกิโลกรัม หนัก3 กิโลกรัมนะครับผมปลูกใส่กระถางนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับพื้นที่น้อยสามารถปลูกได้ครับผมกะหล่ำปลี3 กิโลครับผม
นี่ค่ะอยู่ในช่องสวนในพื้นที่จิรเกษตรนะคะ วันนี้เราก็จะมาพาชมสวนกะหล่ำปีของเรานะคะ สำหรับใครที่ไม่มีพื้นที่หรือปลูกกะหล่ำปี ก็สามารถเอามาวางไว้หน้าบ้านใส่กระถางได้นะคะ เย้
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะอยู่ในช่องสวนในพื้นที่ใจและเกษตรนะคะวันนี้เราก็จะมาชมดูกระถางต้นไม้นะคะ ถ้าใครมีพื้นที่น้อยหรือไม่พอนะคะ ก็มาปลูกหน้าบ้านก็ได้นะคะ เย้
วันนี้ก็มาดูนะครับเก็บ เศษใบไม้ใบหญ้าออกจากหัวต้นกะหล่ำปลีนะครับผมเพราะเมื่อคืนลมแรงมาก เช้านี้เราก็มาดู ต้นกะหล่ำกันวันนี้วันที่19มีนาคมนะครับผม เดือนมีนาคม แดดร้อนๆเราก็สามารถปลูกกะหล่ำปลีได้นะครับ กะหล่ำปลีชุดนี้เพาะเมื่อวันที่1มกราคมนะครับวันที่1วันที่2ครับ แล้วก็ย้ายใส่ถุง เต็มที่เมื่อวันที่1กุมภาพันธ์แล้วก็ปลูกลงดินนะครับหลังจากที่เพาะ ใส่ต้น ใส่ถุง2x6นะครับผมถุงดำ หัวใหญ่ไหมคะไหนเอามือใส่สิคะใหญ่ไหม
หัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าฟ้า
อย่าไปเคาะค่ะ โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามือน้ำมนต์อีกโอ้ใหญ่เท่าหน้าคนเลย ไปเดินต่อไปค่ะกี่หัวนี่หัวที่1มีไหมมาดูดิเศษใบไม้
ไม่มี
ไม่มี1 2
หัวที่สองไม่มีหัวที่สามไม่มี
หัวที่3โอ้หัวนี้ใหญ่เลยครับ
หัวที่สี่ก็ไม่มี
ไปเรื่อยๆค่ะ
เก็บไว้ก่อน <laughs>
กะหล่ำปี อันนี้ปลูกไว้หน้าบ้านเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่นะครับเราสามารถปลูกใน กระถางแบบนี้ได้นะครับผม ไปเลยค่ะต่อไปค่ะ
โอเค อันนี้ก็ไม่มีนะคะ
โอ้มันจะหักนะใบนะ เก็บเศษใบไม้ใบหญ้านะครับผมวันนี้
เทน้ำออก
กะหล่ำปีหัวใหญ่ทุกหัวครับ ดูสิครับใหญ่เท่าฝ่ามือ
อันนี้ก็ไม่มี
แต่ นี่ก็ไม่มี
อันนี้มีแต่ใบพังๆเพราะว่าน้ำเจาะกินหมดแล้ว
อันนี้ใบพังเพราะว่า
ยำยำยำ
<laughs> ไหนต้นต่อไป
พ่อจ๋าทำไมมันเป็นรู
ไหนเหรอโอ้มันเป็นรูอันนี้คือต้นที่หนอนกินนะครับผม
นี่
มันก็จะเป็นรูแบบนี้นะครับ
เวะ นี่โอ้โหเป็นรูแบบนี้
เป็นรูเป็นรอยหนอนกินแต่ต้นนี้มันจะโดนกัดแทะกินตอนที่มันกำลังห่อต้นเล็กๆนะครับที่ลงกระถางได้ประมาณ
แวะ
อาทิตย์2อาทิตย์นี่ครับ หนอนก็เริ่มมาเจาะกินตอนกำลังห่อ นี่ครับโดนแกะกินเรามีวิธีการป้องกันก็คือ
โอ้มีใบไม้
ป้องกันแก้ไขก็คือตอนหัวค่ำนะครับประมาณ6 โมงถึงทุ่ม2 ทุ่มนี้ครับแล้วก็เอาไฟมาส่องดูนะครับ
ใบไม้
หยิบ
นี่
หนอนออกจากหัวกะหล่ำปลีนะครับผม
ใบไม้อยู่
ตอนนี้ก็เสียหายไป1ต้นนะครับแต่ก็ไม่เสียหายครับถ้ากินสมัยแรกๆเราก็สามารถจับตัวหนอนออกจากต้นนะครับก็จะทำให้ มันไม่เจาะกินภายในนะครับก็ถือว่าเป็นใบห่อข้างนอกอยู่
ใบไม้
อันข้างบนนี้ก็จะเป็นต้นลำไยนะครับมันก็หล่นใส่ต้นไม้เอาออกค่ะ เก็บใบไม้ออกเร็วใบไม้หล่นใส่ต้นไม้หัวนี้มีหนอนไหมตรวจดูด้วย
ไม่มี
ส่องดีดูดีๆค่ะ
เทเดม เทเดม
ไหน
เทเดม
โอ้หัวใหญ่แล้วหยิบใบไม้ออกให้หมดค่ะนั่นนั่นอันนึงนะข้างในก็มีนี่เห็นไหมนี่หยิบออกหยิบออก
เต็ม
ต้นนี้ก็โดนกินนะครับตอนเริ่มห่อแรกๆแต่ถ้าห่อไปเรื่อยๆมันจะห่อมาจากข้างในนะครับกะหล่ำปีเห็นไหมครับ มันก็จะห่อจากข้างในออกมา มันจึงทำให้ เราสามารถ ป้องกันได้ นี่ครับใบที่โดนเมื่อกำลังห่อนะครับมันก็จะใบชุดนี้ที่กำลังใบเล็กๆตอนนั้นตอนนี้ก็ใบโตแล้วใบใหญ่ หัวใหญ่มันก็ทำให้ ไม่เป็นหนอนแล้วครับผมมาน้ำมนต์มาเก็บออกเร็วโหใบไม้เต็มเลยเนี่ย เก็บออกค่ะ
นี่ค่ะ
ตรวจดูหนอนด้วย
ไม่มีค่ะ
เก็บออกเลย เมื่อคืนลมพัดแรงนะครับผม จึงทำให้ต้นกระหล่ำของเรามีอะไรคะ
โอ้โหใบไม้ข้างในก็มี
เก็บออกเลยค่ะ
โอ้ยเก็บยากมาก
ไหน โอ้ใบเล็กๆอ้าวเก็บเอาค่ะ ใกล้หมดยังเหลือกี่ต้น
ใหญ่
โหต้นลำไยนี้
ต้น
เต็มเลยใบลำไยเก็บออกเลยค่ะ
โอ้โห
เก็บว่า
หญ้าก็มี
โหอันนี้ก็เนี่ยครับตัวอย่างก็คือที่มันโดนแทะกินตอน กำลังห่อนะครับแต่ว่าตอนนี้มันแก้ไขได้ครับ
โอเคต้นนี้
ใบที่กินตอนแรกๆมันก็จะ เป็นใบหยิกใบงอแบบนี้มีรูแบบนี้แต่ว่าเสียหายนะครับเฉพาะข้างนอกแต่ข้างในยังปกติครับผม กินได้ เอาน้ำมนต์เก็บออกแล้วพอแล้ว
ดูสิ
ลมพัด ลมพัดแรง ใบไม้เต็มต้นกระหล่ำปีเราเลย
มีอันนี้ก็มีใบกระหล่ำ
โอ้เก็บออกค่ะ ใกล้หมดยังเหลือกี่หัวคะ
เหลืออีกหนึ่งหัว หัวสุดท้ายโอ้ โหใบไม้เยอะมากหัวสุดท้ายแล้ว
ไหนเก็บออกค่ะ
ใบไม้เยอะมากลมแรงมากเลย อันนี้อะไร
เสร็จยัง เสร็จแล้ว โอ้จะสังเกตว่าเนี่ยครับของป้าข้างบ้านของเราจะเป็น กะหล่ำปีเหมือนกันแต่ว่าคนละพันธุ์นะครับปลูกใส่ กระถาง
ใบไม้ใบไม้เอาใบไม้ออก
แบบนี้ เห็นไหมครับแต่ว่าความใหญ่ความโตจะสู้ของเราไม่ได้เพราะว่า ขึ้นอยู่กับชนิดของพันธุ์เลยนะครับและการดูแลรักษา เมื่อเช้าก็ตัดไปกินหนึ่งหัว
รถยักษ์รถยักษ์
มีทั้งหมดกี่ต้นคะในกระถางกะหล่ำ
ก็รถ
นับดูสิคะ ไหนนับดูก่อนนับดูก่อนมีกี่หัว นั่นแหละหัวแรก ที่เป็นหัวไม่ที่เป็นกะหล่ำปีอันนั้นปูเล่ค่ะ
4 5
นี่เริ่มนับหัวนี้นับไปดิ
อันนี้ค่ะ
เดินไป
1 2 3 4 5 6 7 15 ต้น
หนึ่ง ฮะ
15 ต้นเลย
15หัวนะครับอันนี้เราปลูก
ว้าวเยอะมาก
กะหล่ำปีนะครับปลูกไว้หน้าบ้าน มันแมงกินครับป้าก็เลยต้องได้ตัดไปใส่อะไรนะมนวันนี้นะ
ตัดไปใส่อาหารป่า
ทำ นึ่งปลา
ตัดไปนึ่งปลา
จะนึ่งกับปลาครับผมกะหล่ำปีปลูกเอง เอาเลยครับเอาไปให้ไก่บอกป้า
มีที่นั่งตรงนี้ด้วย
โอ้ เป็นการตัดกะหล่ำปลีนะครับผมกะหล่ำปลีที่ ปลูกใส่กระถางนะครับเราไม่จำเป็นต้องปลูกใส่ดินก็ได้นะครับถ้าพื้นที่จำกัด ผมก็ปลูกใส่กระถางนะครับดูสิครับหัวนี้โอ้โหหนักกี่กิโลนี่
โอ้ยหนักมากเลยค่ะ
หัวใหญ่มากไปเราไปชั่งกันว่ามันไหน ใหญ่กว่าหน้าคน กิโลกรัม เอา หนัก3 กิโลกรัมนะครับผมปลูกใส่กระถางนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ปลูกนะครับเราสามารถปลูกใส่กระถาง8 นิ้วหรือ10 นิ้วได้นะครับ12 นิ้ว ดูนะครับผมโอ้ หัวใหญ่มากสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับพื้นที่น้อยสามารถปลูกได้ครับผมกะหล่ำปลี3 กิโลครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรด้วยนะคะ วันนี้ก็พามาดูกะหล่ำปีทั้งหมด15 ต้นแล้วนะคะ พามาเก็บใบไม้ด้วย ก็สำหรับใครที่ไม่มีที่ปลูกนะคะ ก็ มาปลูกหน้าบ้านก็ได้นะคะ ใส่กระถางมันก็สวยค่ะเย้
สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ฝากอะไรเอ่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์อยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรด้วยนะคะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำมนต์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ